สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพนจะพามา ชมวิธีล้างแอร์นะคะ ล้างแผงแอร์นะคะ ฝุ่นละอองออกนะคะ ง่ายๆค่ะ ทำเองได้นะคะ นี่ก็เป็นแอร์บ้านนะคะ ล้างแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็แกะออกมานะคะ แล้วก็ถอดแผง กันฝุ่นละอองออกมานะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแอร์ตัวใหญ่นะคะ จะมีสองแผงด้วยกันค่ะ แล้วแกะออกไปทำความสะอาดนะคะ ประมาณเดือนละครั้งนะคะทุกคน ที่แอร์ทำงานนะคะ จะมีการดูดอากาศเข้าไปภายในตัวเครื่องหมุนเวียนลมเย็นออกมานะคะ ทำให้มีฝุ่นละอองค่ะ ลดของการสะสมเชื้อโรคนะคะ การล้างแอร์ก็จะเป็นวิธีล้างทั้งฝุ่นละอองที่สะสมและเชื้อโรคที่เกาะอยู่ตามส่วนต่างๆได้ดีมากเลยค่ะ เมื่อเราแกะออกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปฉีดน้ำนะคะ ล้างฝุ่นละอองออกให้หมดค่ะ แล้วก็นำไปตากแดดนะคะทุกคน แห้งเสร็จแล้วแล้วเราก็นำมาประกอบค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ประกอบแล้วก็อากาศก็จะสดชื่นมากๆเลยค่ะ การล้างแอร์จริงๆแล้วก็ทำทุกหกเดือนนะคะ แต่บางครั้งถ้าเกิดฝุ่นเยอะแล้วก็ล้างได้ทุกเดือนเลยค่ะ แต่เราล้างเฉพาะทำความสะอาดแผงแอร์เท่านั้นนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำเองก็ได้นะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ไม่ต้องจ้างช่างนะคะ ประหยัด ด้วยค่ะ การที่เราไม่ล้างแอร์นะคะ ก็ส่งผลให้ค่าไฟสูงกว่าปกติเลยค่ะ เพราะจะทำให้มีฝุ่นละอองเข้าไปเกาะติดกับแผ่นกรองอากาศนะคะ และตามอุปกรณ์ต่างๆ ทำให้แผ่นกรองอุดตันค่ะ แอร์จึงทำงานหนักมากนะคะ ฉะนั้นเรามาล้างแอร์กันเถอะค่ะ ช่วย save ทั้งเงินและสุขภาพร่างกายดีด้วยนะคะ เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะคะ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ใส่แผงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทีนี้ลองเปิดดูนะคะว่าจะเย็นฉ่ำชื่นใจไหมคะ เปิดแล้วนะคะ แอร์เริ่มทำงานแล้วค่ะ เย็นชื่นใจมากๆเลยจ้า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ รับรองเย็นแน่นอนค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's